ตักน้ำก่อนเด้อ แม่คงคาเอ้ยขอน้ำให้เด้อ บุญนั้นได้เท่ากัน ท่าน้ำ ท่าน้ำที่ทำไว้ เป็นยางรถยนต์ล้างไว้นี่นะครับ เซฟตี้ เวลาเราเหยียบ อ่ะไป ไปไปลูกไปไป ให้มันติดน้ำไป จะเป็นบาป ใครจะได้บาป โอ้นี่แหละต้น นี่ก็ต้นหนึ่งนะครับ โอ้นี่ต้นนี้ก็ มีลูกขอละขอละ อ่า ลูก หล่นนี่ด้วย อืมโอเคโอเคนี่ นี่โอ้ ต้นนี้ก็มี ล้างน้ำก่อน ไว้ในเสื้อเรานี่เอง ไว้ในเสื้อเลย รดเลยนะครับ ต้นนี้ที่นำมาปลูกไว้ตรงนี้ ก็ต้นนึง ต้นนี้ นิดหน่อย โอเค โอ้ มารดมะพร้าวให้เป็นหน่อย รดให้เขาหน่อย มันจะขอย รถก็ว่านกูจื้อน้ออยู่ เฮายังบ่รถอยู่เนี่ย มารดให้ มะพร้าวหน่อย ตาหน่อยไป หน่อยลบ มะพร้าวหน่อย อ่ะ อ่ะรดให้แล้ว รดให้เจ้าแล้วเด้อโอ้หักหัก โอ้ รถแรงไป รถต้นนั้นด้วย ต้นที่ด้วย นี่ของขาขอน้ำไม่เด้อ บุญนั้นได้เท่ากัน รักษาเป็นแนวแดนไว้ จะลดไปตรงนู้นหน่อย ตรงเป็นแนว ปลูกเป็นสัญลักษณ์เป็นแดนไว้นะครับ โอเค โอ้ดู ผักกระโดน รอก่อนรอก่อน มันกำลังแตกอยู่ รออีกนิด ลดให้หน่อย ลดน้ำให้ด้วย กระโดนก็ลด แค่เอากระเปิ้ล มันลดน้ำให้ อ่า โอเค ลดน้ำให้เราเด้อ ผักกระโดนเลย ไว้กินกระปน ผักกระโดน กินกระปนหน่อย อร่อย กินกับน้ำพริกตาแดงเหมาะ เหมือนกินเมี่ยงคล้ายๆกินเมี่ยง กระโดนนี่สรรพคุณเพิ่น เป็นสมุนไพรทางยาเด้อ อยากรู้คุณค่า สมุนไพรทางยาเสิร์ชดู Google อยากรู้อะไรให้ถามกูนี่ <laughs> วัยรุ่นเขาว่างั้นนะ อยากรู้อะไรให้ถามกู